สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโก๋พาซ่าครับ วันนี้นะครับรายการโก๋ก็อยู่ในบรรยากาศที่ว่าสงบร่มเย็นเลยทีเดียวครับ เรียกว่าทำให้จิตใจเราเนี่ยสงบมากขึ้นเลยครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาครับ คือวันอาสาฬหบูชานั่นเองครับ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยครับมีวันสำคัญทางพุทธศาสนาเนี่ยเยอะมากเลยครับ วันนี้ รายการโก๋ของเราก็มาอยู่ที่นี่ครับเสาชิงช้า หน้าวัดสุทัศน์เนี่ยครับ ผมว่าเราไปดูบรรยากาศ การทำบุญของในวันนี้ดีกว่าครับ ไปกันครับ
วันนี้เราได้ สวดมนต์เพื่อตนเองแล้ว ยังสวดมนต์ถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่อายุนะ80 ครบ80 พรรษาและในวันที่ 12 สิงหานี้และเดือนนี้ก็เป็นเดือน สิงหาคมฉะนั้นวันนี้เราก็ได้ถือโอกาสสวดมนต์ให้ตัวเองแล้วก็สวดถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านส่วนถ้าไม่รีบไปไหนก็อยู่ฟังว่าธรรมเทศนาในภาคบ่ายประมาณ เดี๋ยวจะไม่เกินบ่ายโมงครึ่งนะ
ครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศในวัดสุทัศน์นี่แหละครับ เป็นบรรยากาศที่ผู้คนเนี่ยเข้ามาเวียนเทียนกันนะครับในวันนี้ ซึ่งผมเห็นแล้วก็แบบว่าอยากร่วมทำบุญกับเขาเหลือเกิน คิดว่าเดี๋ยวผมไปเอาดอกไม้ธูปเทียนมาเวียนเทียนกับเขาดีกว่าครับ
พักผ่อนสำราญ
วันนี้แหละครับ
เรียบร้อยแล้วก็
ไปเวียนเทียนกับโก๋จ่ากันครับ
เชิญขึ้นมาด้านบนเดี๋ยวให้
ไปครับ ครับตอนนี้เราก็จุดเทียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราเหลือธูปกับดอกบัวครับ
ถ้าจะบอกง่ายๆว่าวัด สุทัศน์กับวัดเชตุพนนั้น
ซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการเดินเวียนเทียนครับ
มีความเกี่ยวเนื่องกันมาตลอดทุกยุคทุกสมัย
ตอนนี้เราก็มาทำจิตใจให้สงบนึกถึงพระรัตนตรัยกันนะครับ
แม้กระทั่ง พระพิมลธรรมพจน์
ดูจากทิศทางแล้วเนี่ยเขาน่าจะเวียนทางขวานี่แหละครับ
อดีตเจ้าวาดวัดสุทัศน์องค์ที่ 3
ผมก็ไม่ค่อยได้เวียนบ่อยเหมือนกัน
ท่านไม่ได้
ก็ ไปกันครับ ไปทำบุญกัน
มรณภาพที่วัดสุทัศน์
หลังจากที่เราได้เข้าไปทำบุญเดินเวียนเทียนกันเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมเทศนาฟังธรรมกันนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยออกมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมว่าเราเดินไปดูวัดข้างหน้ากันดีกว่าครับ มันมีวัดใกล้ๆอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วระหว่างทางเนี่ยครับเผื่อมีของกินด้วยครับ เดี๋ยวโก๋พาซ่าเราพาไปลุยทำบุญกันต่อดีกว่าครับ ไปครับ ครับหลังจากที่เราออกมาจากวัดสุทัศน์เนี่ยนะครับ ไปทำจิตใจสงบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ข้ามเสาชิงช้าครับ พามาถึงที่นี่ครับ เป็นสำนักงานกรุงเทพครับ แล้วก็มีของลานคนเมืองอยู่ที่นี่ครับ เป็นที่จัดกิจกรรมอะไรเงี้ยครับ ผู้ว่าเราก็อยู่ข้างในเนี่ยแหละครับ แล้วซึ่งตอนนี้ผมมานั่งอยู่ที่บริเวณป้ายที่เขาทำไว้อย่างดีเลยครับ เพื่อบอกชื่อกรุงเทพมหานครแล้วเนี่ยนะครับ ที่ได้ยอมรับมาเป็นว่า เป็นชื่อเมืองหลวงที่ยาวที่สุดในโลกเนี่ยแหละครับ กรุงเทพมหานคร ยาวไปยันนู่นเลยครับ ครับหลังจากที่เราเดินผ่านลานคนเมืองนะครับ ข้ามถนนมายังฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนที่เขาเรียกว่าสำราญราษฎร์นะครับ ซึ่งเป็นโซนที่ขายพระพุทธรูปเนี่ยครับ เป็นประติมากรรมจำนวนมากเลยครับ เรียกว่าขายทั้งแถบเลยก็ว่าได้ครับว่าเราเดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่าครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดเหมือนกันละ ไปทำจิตใจสงบดูพระพุทธรูปกับประติมากรรมดีกว่าครับ ไปครับ ครับสินค้าในบริเวณนี้นะครับ ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นพระพุทธรูปอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็จะมีเทียนพรรษาเครื่องสังฆภัณฑ์ชุดชีพราหมณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ เรียกว่าเต็มไปหมดเลยครับ เรียกว่าใครมาทำบุญเนี่ยครับ ที่นี่ก็แวะมาซื้อของแถวนี้เข้าไปทำได้ครับ เพียบจริงๆครับ เชื่อลองชมดูครับ ครับหลังจากที่เรา ผ่านในซอยสำราญราษฎร์มานี่นะครับ เราก็มาถึงนี่ครับซอยทะลุที่จะทะลุผ่านตลาดไปวัดสะเกษเนี่ยนะครับ สภาพซอยนี่เหมาะกับจิโกอย่างเรามากเลยครับ ไปครับ